สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาพูดถึงราคาข้าวในช่วงนี้กันนะครับสำหรับราคาข้าวที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็เป็นราคาข้าวที่ผมไปสำรวจมานะครับหลายพื้นที่อาจจะสูงกว่านี้หรือหลายพื้นที่อาจจะต่ำกว่านี้นะครับแต่เท่าที่ผมเห็นคอมเมนต์นะครับจาก เอฟ ซี หลายๆ ท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับราคาจะต่ำมากเลยนะครับ สำหรับราคาข้าวในช่วงปีนี้เนี่ย ถือว่าร่วงลงมากเลยนะครับเยอะกว่าปีที่แล้วเลยนะครับสำหรับปีที่แล้วเนี่ย เปิดโรงสีมาราคาข้าว อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับราคาข้าวสดนะครับแต่ถ้าเป็นราคาข้าวแห้งก็อีกราคาหนึ่งนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า บาทเลยก็มีนะครับแต่ในปีนี้ร่วงลงไปเยอะเลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เราไปดูกันครับสำหรับราคาข้าวสดนะครับสำหรับราคาข้าวสดในช่วงนี้นะครับหอมมะลิหมื่นละหนึ่งร้อยยี่สิบหกที่นี่เรียกการซื้อขายเป็นหมื่นและก็เป็นแสนนะครับซึ่งผมจะมาคำนวณให้ดูว่าหมื่นละเป็นกี่กิโล หนึ่งหมื่นก็เท่ากับสิบสองกิโลกรัมนะครับแสนหนึ่งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมเพราะงั้นหมื่นละหนึ่งร้อยยี่สิบหกก็เท่ากับกิโลกรัมละสิบบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นนะครับสำหรับข้าว หอมมะลินะครับ ส่วนข้าวกขหกยังไม่เปิดรับซื้อเลยนะครับราคายังไม่ขึ้นมาเลยนะครับส่วนข้าวเหนียวรวมนะครับ ข้าวเหนียวรวมหมื่นละ แปดสิบสี่นะครับหรือว่า กิโลกรัมละเจ็ดบาทเท่านั้นนะครับนี่ก็คือราคาข้าวสดนะครับแล้วก็มีความชื้นด้วยนะครับ ข้าวสดเนี่ยก็ต้องไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับความชื้นนะครับนี่คือโดยรวมนะครับสำหรับราคาข้าวสดนะครับ ส่วนราคาข้าวแห้งนะครับเราไปดูกันครับข้าวแห้งในช่วงนี้ข้าวหอมมะลิรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับส่วนข้าวเหนียวนะครับกขหกอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทข้าวเหนียวรวมอยู่ที่ตันละ แปดพัน บาทเราลองเอามาบวกลบดูว่าราคาข้าวแห้งกับราคาข้าวสดนี่มันต่างกันไหมนะครับสำหรับหอมมะลินะครับราคาข้าวแห้งเนี่ยกิโลกรัมละสิบสองบาท ถ้าเป็นราคาข้าวสดจะอยู่ที่สิบบาทห้าสิบสตางค์ก็คือต่างกันกิโลกรัมละบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นนะครับสำหรับข้าวเหนียวกขหกนะครับ รับซื้อที่กิโลกรัมละ สิบบาทเท่านั้นนะครับกิโลกรัมละสิบบาทนี่ก็คือราคาข้าวแห้งนะครับถ้าเป็นราคาข้าวสดเนี่ยยังไม่เปิดรับซื้อนะครับส่วน ราคาข้าวเหนียวรวมนะครับข้าวแห้งกิโลกรัมละแปดบาทนะครับถ้าเป็นราคาข้าวสดก็อยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทจึงต่างกันแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะครับต่อกิโลกรัมก็ถือว่าถ้าหากว่าเราจะขายข้าวแห้งเนี่ยผมว่าขายข้าวสดดีกว่าเนาะ แต่ว่าความชื้นก็อย่างที่บอกนะครับต้องไม่เกินเท่านั้นเท่านี้นะครับที่เขากำหนดมานะครับแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับหลายพื้นที่แจ้งราคาเข้ามานะครับบอกว่า บางพื้นที่เนี่ยหอมมะลิรับซื้ออยู่ที่เจ็ดบาทเท่านั้นนะครับสำหรับข้าวสดนะครับ ผมว่าปีนี้โรงสีกดราคาเราเยอะมากเลยนะครับจากปีที่แล้วต่างกันเกือบสิบบาทถึงสิบบาทกว่าๆเลยนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับถ้าพอรู้นะครับราคาข้าวนะครับแจ้งกันเข้ามานะครับเพื่อให้เพื่อนเกษตรกรนะครับได้ดูราคาข้าวแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ ชาวนาอย่างเรานะครับที่ทำข้าวเนี่ยไม่ว่าจะทำกินหรือว่าทำขายนะครับต่างได้รับผลกระทบจากราคาข้าวที่เขารับซื้อกันในช่วงนี้จริงๆนะครับเพราะว่ามันร่วงเยอะจริงๆนะครับ ส่วนพี่น้องเกษตรกรที่เห็นผมลงคลิปแล้วบอกว่าราคาสูงอยากมาขายบ้างพิกัดอยู่ที่ไหนจังหวัดมุกดาหารนะครับมาได้เลยนะครับผมศึกษาดูหลายๆปีแล้วนะครับราคาข้าวเนี่ยที่จังหวัดมุกดาหารรู้สึกว่าจะไม่สูงมากและก็ไม่ต่ำจนน่าเกลียดนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับราคาข้าวที่ซื้อขายกันในตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าเจ็บปวดจริงๆครับกับราคาข้าวที่เห็นไม่รู้จะกดราคาอะไรกันนักกันหนาขนาดนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะติดตามราคาข้าวและก็ราคามันสำปะหลังนะครับมาลงให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ